ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม แกงหมูป่าใส่กล้วย ต้นกล้วยนี่มาจากอินเดียใต้นะครับ ลูกใหญ่ยาวนะครับผม ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮานี่สิใส่กล้วยน้ำว้าอ่อนนะครับ มันจั่งแซ่บพี่น้อง แกงกล้วยนี่ผมสิบ่เอาเปลือกออกหมดนะครับ สิเอาเปลือกออกพอประมาณนะครับผม เมนูนี้โดนๆ สิได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ แถวบ้านผมนี่สิแกงใส่นก ใส่กบ ใส่ไก่บ้าน แกงกะทินะครับผม รสชาติแซ่บนะครับ กล้วยอันนี้ก็เป็นกล้วยห่ามแล้วนะครับผม แต่ว่ากล้วยพันธุ์นี้มันบ่เละนะครับ ขนาดสุกแล้วก็ยังมีรสชาติหนึบๆ นะครับผม กล้วยพันธุ์นี้ เวลาเฮาแกงเสร็จแล้วน้ำสิข้นหนึบนะครับผม บ่เละนะครับ ผมสิบ่เฮ็ดตอนหนานะครับ ผมสิเฮ็ดแบบเฮาสับหมากหุ่งพี่น้อง ส่วนพริกแกงก็บ้านๆ นะครับ ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ผมก็สิตำพริกข่าตะไคร้ก่อนนะครับ ก็สิตำแหลกพอประมาณหนึ่งนะครับผม บ่ได้ตำแหลกหลายนะครับ พริกแกงผมส่วนมากสิใส่เกลือลงไปพร้อมนะครับผม ถ้าเป็นพริกแกงแถวบ้านผมนี่สิสับปลาทูเค็มตำไปพร้อมนะครับ ถ้าบ่มีปลาทูเค็มก็สิสับปลาแดกเขมรใส่ลงไปพร้อมนะครับ ปลาแดกเขมรก็สิเป็นตัวสีขาวๆ นะครับ เผื่อบางคนบ่รู้จัก ผมบ่แม่นคนประเทศเขมรเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิเข้าใจผิดกัน ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ ภาษาพื้นบ้านใช้ภาษาเขมรนะครับผม ในหมู่บ้านผมน่ะก็สิเว้าทั้งเขมรทั้งลาวปนกันนะครับผม ตำพริกข่าตะไคร้แหลกพอประมาณแล้ว ผมก็สินำหอมกับกระเทียมลงไปตำนะครับ ตำบ่แหลกนะครับ ตำพอประมาณ การเฮ็ดกับข้าวนี่บ่มีผิดมีถูกนะครับ ขนาดอยู่บ้านเดียวกันเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่คือกันนะครับ เมนูเดียวกันแต่ว่าเฮ็ดคนละอย่างก็มีนะครับ นี่ผมเฮ็ดเป็นแกงอ่อมนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะครับผม ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาบ้านเฮาอยู่ในดูไบมีขายหลายนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับผม การทำอาหารนี่ก็คือศิลปะชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็สิใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งนะครับผม เพื่อกระชับรสชาติของอาหาร จากนั้นก็คนโคเล่โคเล่นะครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันในห้องครัวนะครับ ปรุงเครื่องอยู่ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพ้อกันอยู่ในห้องครัวนะครับผม ครัวอยู่นี่ก็เป็นครัวรวมนะพี่น้องนะ ครัวสุกหอมได้ที่แล้ว ผมก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คนโคเล่โคเล่แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผม กับข้าวบ่ทันสุกหอมเตะดังทวนๆ ชวนให้น้ำลายแตกนะครับ ปิดฝาไว้ประมาณหนึ่งน่าสิสุกแล้วนะครับผมก็เปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมสิใส่กล้วยลงไปนะครับผม เมนูนี้น้ำสิออกข้นๆ เหนียวๆ นะครับ คือเฮาใส่แป้งมันนะครับ ถ้าใส่ข้าวคั่วก็ใส่ได้นิดนึงนะครับ อย่าใส่หลายพี่น้อง มันสิข้นโพด เบิ่งดูครับ น่ากินบ่ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม รับรองแซ่บคือกันนะครับผม เมนูนี้นะครับ แกงอ่อมหรือราดหน้าเนี่ย น้ำทำไมมันเหนียวๆ <laughs> กล้วยก็สุกได้ที่แล้ว ผมก็สิใส่ต้นหอมกับผักชีลาวนะครับผม ต้นหอมกับผักชีลาวก็สิใส่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ใส่มือบิดแล้วก็ถิ่มลงหม้อเลยนะครับผม มันจะได้รสชาติของอาหารแซ่บๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮา เบิ่งดูครับ หอมยั่วยวนใจขนาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดนะครับ กลิ่นหอมทวนๆ เลยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านเลยบัดนี้ เมนูนี้กับข้าวเหนียวก็ได้ กับข้าวเจ้าก็แซ่บนะครับ กล้วยก็นึบๆ หมูป่าก็นึบๆ โอ้ย หมดเท่านั้นพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ใส่ไก่บ้าน ใส่นก ใส่กบก็ได้นะครับ เข้ากันดีนะครับผม กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาแฮ่งแซ่บพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมา มากินข้าวนำกันครับ มีส้มตำ แกงอ่อมหมูป่าใส่กล้วย
เรากินนำบ่เป็น
สายเป็นหยังให้มันเลย ไอ้ผู้มาส่งไอ้ผู้นี้เด้ ยังเลยไป ใครเนี่ยได้มันมาหาข่อย เออ มันมาหาข่อย มันมาอยู่ คนยังบ่ว่า มันมาหาข่อย เดี๋ยวจะมีอันไหนที่ว่าบาดนี้ ไปหามันก็มีลูกมีเมียมันอยู่ เออ เอาแค่นี้ละก็ซั่น
รสชาติกล้วยเป็นมันๆ แบบนึบๆ หน่อย ผสมเสียกับหมูป่า หนังมันแบบนั่น นึบๆ
พ่อฉันคือเจ้านายลับ
ชายหนุ่มผู้นี้แท้จริงคือผู้ฝึกตนคนสุดท้ายของโลก ทว่าเขากลับยอมเป็นพ่อบ้าน เพียงเพราะศิษย์ที่ใกล้สิ้นอายุขอร้องให้เขาคุ้มครองตระกูลธีรกุลเป็นเวลา 3 ปี ดังนั้นเขาจึงปลอมตัวเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่งงานกับหลานสาวของศิษย์